ดีครับ สินค้าจัดส่งวันที่ สิบแปด เดือน สาม นะครับ เป็นรองเท้าจังเกิลรุ่นธรรมดาไม่มีซิปข้างนะครับ เรามาดูงานที่เราจะจัดส่งนะครับ ว่าตัวหนังสวยเงางามนะครับ ไม่มีตำหนิ การตัดเย็บเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดจุดสามจุดด้านขวามือนะครับ กดแล้วเลือกรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมต่างๆก่อนสั่งซื้อนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าราคาพิเศษนะครับ เรามาดูพื้นนะครับ เย็บพื้นจริงนะครับ ไม่ใช่เย็บหลอกแข็งแรงทนทานนะครับ ตอกหมุดที่ส้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ กี่ปีกี่ปีส้นไม่อ้าพื้นไม่อ้าแน่นอนนะครับ สินค้าเรายี่ห้อคอปมายนะครับ จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าถูกต้องนะครับ มีปีกมีส่งมีปลายทางนะครับทำเองขายเอง Made in Thailand Handmade ทุกคู่นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนครับ